ในโลกนี้มันไม่ได้มีผู้ชายแค่คนเดียวเข้าใจปะ
ก็ชเยนเป็นผู้ชายคนเดียวที่พี่รักไงดิน ตั้งแต่คุณแม่ทิ้งเราไปอะ ไม่เคยมีใครดูแลพี่ พี่ต้องดูแลดิน ดูแลคุณพ่อ ดูแลไร่ชา แล้วพอคุณพ่อไปมีผู้หญิงคนใหม่ ดินก็ต้องไปทำธุรกิจที่กรุงเทพ เคยมีใครถามพี่บ้างไหมว่าพี่รู้สึกยังไง แต่ชเยนอะถามพี่ทุกวัน เขารับฟังความทุกข์ของพี่
ที่มันทำดีกับพี่เนี่ยนะมันหวังแค่เงินไง เมื่อไหร่พี่ทิพย์จะเลิกโง่เชื่อมันสักทีอะ
ดิน
พี่ก็แค่ต้องการความรัก เหมือนที่ดินคบผู้หญิงไปทั่ว ก็เพื่อหาความรักไงดิน
ได้พี่ทิพย์ งั้นผมจะทำให้พี่เห็นเอง ว่าไอ้ชเยนเนี่ย มันไม่ได้รักพี่เหมือนที่พี่รักมัน